บางคนบอกว่าผมไม่เคยกลัวใคร แต่กลัวใจตัวเองว่าความเป็นนักเลงมันจะทำให้ชีวิตกลับไปไม่เป็นอิสระอีกครั้ง จริงๆนะโยมบางทีคนเราทุกคนมันก็คงจะไม่ได้กลัวใครกันจริงจังนักหนาเราโยมมันมีเลือดนักสู้ด้วยกันทุกคน แต่ไอ้ความใจนักเลงเนี่ย ถ้าหากว่าชีวิต มันจะถูกละเลง ด้วยจิตที่เลอะเทอะ คิดจะเบียดเบียนคิดจะเอาคืนคิดจะรุนแรงตอบโต้ จริงๆแล้วเนี่ยการที่บอกว่ากลัวใจตัวเองเนี่ยสำคัญนะ สำคัญตรงที่ว่า ใจคนอื่นมันก็เป็นเรื่องของใจคนอื่นแต่ถ้าใจตัวเราเองเนี่ยเราควบคุมได้บ่อยๆเราเห็นโทษของความโกรธบ่อยๆเห็นโทษของการคิดเครียดแค้นอาฆาตพยาบาทริษยาเอาคืนได้บ่อยๆมันก็จะติดเป็นนิสัยและกลายเป็นพื้นฐานใหม่ของชีวิต จริงๆก็ไม่ได้กลัวใครกันนักหนาคนเรา แต่บางคนเขาบอกเขากลัวใจตัวเองมันน่ากลัวนะกลัวใจตัวเองว่าความที่ใจเป็นนักเลงเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตกลับไปไม่เป็นอิสระอีกครั้งไม่เป็นอิสระเพราะมันถูกพันธนาการด้วย ความโกรธซ้ำแล้วซ้ำอีก ความเดือดดาลโมโหเกรี้ยวกราดซ้ำแล้วซ้ำอีก ในชีวิตก็กลับไปสู่วงวนของการถูกพันธนาการถูกผูกมัดถูกรัดด้วย จิตของตัวเอง และมันก็ลักษณะจิตแบบไหน ภพภูมิที่ไปก็ไปแบบนั้นยังไม่ต้องตายไปสู่ภพภูมิใหม่ก็เหมือนกับใจที่ตกนรกอยู่จริงๆนะโยมนะถูกพันธนาการถูกผูกมัดถูกรัดด้วยจิตตัวเอง บางคน ก็ใจนักเลง แต่ก็กลัวว่าชีวิตมันจะไม่คืนเคลงมากไปกว่านี้ก็ขอเป็นข้อคิดสักเล็กๆน้อยๆ